สวัสดีครับ มาอัปเดต ในเรื่องของขั้นตอนการเททับหลังนะครับ ซึ่ง บ้านโครงการวรากรของเรานะครับ โครงการบ้านวรากรนะครับของเรานะครับ สิ่งที่เรากล้าพูดเลยและกล้าการันตีในเรื่องของการทำทับหลังนะครับ ไม่เหมือนใครเลยคือหนึ่ง นี่นะครับเรามีการ เจาะเข้าไปนะครับที่เสานะครับ เพื่อให้เจอเหล็กนะครับ แล้วเราก็ใช้เหล็กนะครับ เหล็กเส้นนะครับผม แล้วก็มีเกลียวนะครับทำตะขอไว้นะครับ เกลียวซ้ายขวานะครับ ยึดให้ตรึงนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ ตลอดยาวแนวทางเส้นนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณผนังที่เราจะมีการเททับหลังนะครับ เหล็กเราจะตัดนะครับ ตอกลงไปที่ อิฐนะครับผม แล้วก็จะมีการเชื่อมยึดติด ตายเลยนะครับ ทุกช่วงนะครับ อันนี้คือกล้าพูดเลยครับว่า จัดให้จัดเต็มนะครับ แบบไม่กลัวเปลืองเหล็กนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม ตรงด้านผนังที่มีการ มีประตูหน้าต่างวงกบนะครับ มีทับหลังเราจะทำอย่างนี้ ทุกด้านนะครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับ ซึ่งเรากล้าพูดเลยนะครับ ว่าโครงการอื่นไม่ทำแน่นอนนะครับ ซึ่งปัญหาที่เรามักพบมักเจอกัน ที่ผ่านๆมานะครับ บ้านเนี่ยมักจะมีรอยร้าว บริเวณที่เป็น ทับหลัง เสาเอ็นผนังนะครับ เป็นรอยร้าวแก้ไม่หายนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้แหละครับ เป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ช่างแต่ละคนบางทีไม่รู้นะครับ เป็นช่างสมัยใหม่ นะครับ ช่างสมัยเก่าก็เหลือน้อยลงนะครับผม ช่างสมัยใหม่ก็เน้นเอาง่ายก็ว่านะครับ ก็จะไม่มีการทำไม่มีการจัดให้ นะครับ ก็จะใช้ขั้นตอนหรือกรรมวิธี ของแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือ แน่นอนเลยครับ ว่าหยุดจบแน่นอนครับ เรื่องของรอยร้าว นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เรามา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในเรื่องของการ ขั้นตอนเททับหลังนะครับ สวัสดีครับ